สวัสดีค่ะ พบกันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ศูนย์รวมรถยนต์นะคะ เส้นบรมกาญจนาภิเษกนะคะ ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า วันนี้เราจะมาดูรถนะคะ กระบะใช้งานสักคันหนึ่งราคา สามแสน นิดเดียวนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโตต้านะคะ วีโก้ ตัวนี้จะเป็นตัว PRERUNNER นะคะ ตัวยกสูง เครื่อง สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo แล้ว ตัวนี้จะเป็นรถค่อนข้างจะหายากหน่อย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัวประหยัด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเพิ่มเติมก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจึงเป็นโฉมเก่าอยู่นะคะ แต่ว่าได้เครื่อง วี เอ็น แล้วก็คือเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ มีจมูก แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้สีขาวค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ยกสูง ตัวยางเจ้าของเดิมนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนยางเป็นดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สี่สิบหก ยางใหม่เลยนะคะ สี่เส้นใช้ได้เป็นปีเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวสูงบันไดขึ้นลงค่อนข้างจะสบายนะคะ ขึ้นง่าย ภายในจะเป็นเบาะผ้า ตัวนี้จะเป็น smart แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น smart แล้ว ภายในค่อนข้างจะสะอาด เจ้าของซื้อป้ายแดงมานะคะ คันนี้ ภายในไม่มีโทรมเลยนะนั่งขึ้นลงได้ค่อนข้างจะสบายเลย เพราะว่าเป็นตัวสูง พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะ คอนโซลไม่มีช้ำแต่เครื่องเสียงเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ แอร์ก็จะเป็นแอร์หมุน เลขไมล์นัดปัจจุบันก็ประมาณ สองแสนกิโลรถปีหนึ่งศูนย์นะคะ ตัวนี้กระจกปรับพับได้นะคะ พับได้ปกติซ้ายขวา ปรับขึ้นลงได้นะคะ ตัวนี้ เกียร์ธรรมดา ภายในสะอาดเลย ตัวนี้นะคะ เป็นรถค่อนข้างจะใช้งานง่ายตัวสูง สีขาวยางใหม่ สีขาวรถไม่ไม่โทรมนะคะ ตัวนี้ใช้ใช้ค่อนข้างจะดูแลรักษาเลย คัสซีคัสซีไม่มีแดงนะคะคัสซีไม่มีแดงเลยคัสซีค่อนข้างจะสะอาดเลย แล้วก็ตัวนี้เจ้าของเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นโช้คโช้คหลังมานะคะ โช้คหลังเดี๋ยวเรามาก้มดูกันก่อนโช้คหลัง อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนมาเนาะเปลี่ยนให้มันไม่โค้งนะเพราะโตโยต้าส่วนใหญ่อะรถรถตัวสูงค่อนข้างจะโค้ง อันนี้เขาเปลี่ยนช่วงล่างมานะคะ เปลี่ยนโช้คมันจะขับสบายกว่าเดิมเยอะเลย ตัวท้ายกระบะนะคะกระกระบะไม่ได้บรรทุกหนักนะคะร่องกระบะเดิมหมดเลยนะคะ ตะเข็บตะเข็บเดิมน็อตเดิมเลยตัวนี้ จริงๆเป็นรถค่อนข้างหาหายากด้วยสภาพแบบนี้นะคะ บันไดขึ้นลงมีสบายเลยตัวนี้ ตัวสีรถสีขาว ถามว่ารถมีที่ติไหมตัวนี้ ปีขนาดนี้อะค่ะ สภาพแบบนี้แทบจะไม่ค่อยมีของเลย แต่อันนี้บางทีได้ได้รถบ้านมานะคะ ได้รถบ้านเจ้าของคนเดียวเลย ซื้อป้ายแดงมา เดี๋ยวเรามาดูตัวรถบอดี้นะคะ ว่ารถมีอุบัติเหตุไหมเดี๋ยวเราดูกันนะคะ โอ้รถเดิมเลยน็อตน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีขยับเลยดูได้เลย น็อตไม่มีขยับเลย เพราะจริงๆถ้าเกิดไอตัวแผงประตูที่เขาแกะยากๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เก็บสีมานะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยรอยอาร์คแนวเดิมหมดเลย นะคะรอยอาร์คเดิมเลย น็อตประตูก็ไม่ได้แกะเลยนะคะน็อตประตูเดิมหมดเลย น็อตประตูเดิม จริงๆถือว่ารถค่อนข้างจะพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะคะหลังคงหลังคาก็สะอาดนะคะสะอาดเลยไม่มีเด็กเล็กเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันนะคะว่ารถหน้าเนอร์สวยไหมคะเดี๋ยวลองมาดูกัน ตัวรถนะคะถ้ารถมีอุบัติเหตุหรือไม่มีอุบัติเหตุเราดูได้เลยนะคะตัวนี้ อ่าตัวนี้ รถนะคะห้องเครื่องสะอาดฝากระโปรงแทบจะไม่ไม่ได้แกะเลยดีกว่าฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเดิม กันความร้อนก็ยังอยู่ นะคะ แก้มนะคะแก้มแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตก็เดิม ดูได้เลยค่ะแล้วก็ตัวเลขคานครบนะคะคานก็ไม่มีแกะ ห้องเครื่องน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มเลย เพจครบมกครบ โดยรวมกระบะคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากโดยสภาพโดยรวมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวรถราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน เป็น Toyota Vigo นะคะ Prerunner เครื่อง สองจุดห้า อี นะคะยกสูง ลูกค้าต่างจังหวัดมีเครดิตนะคะแทบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะตัวนี้ก็คือสบายๆเลยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดสิบสองงวดจะผ่อนอยู่ตกประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆถ้าแปดสิบสี่เดือนก็จะประมาณ หกพัน กว่าบาทประมาณ หกพันหนึ่ง หกพันสอง นะคะสนใจข้อมูลนะคะหรือติดต่อนิดฝ่ายขายได้เลยนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ติดเรื่องเครดิตนะคะเครดิตไม่มีอาชีพหรือเออไม่มีประวัติยังไงทักมาหาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ